ว้าวชนะอยู่กลางสะพานแล้ว Sala Bang Pa-in อุ้ย ว้าว
เรากำลังจะถึงแล้ว
ใครจะว่ายน้ำยกมือ โอ้โห ลมดีมาก ว้าวสวยมากเลยไหนชนะหันมาอธิบายซิสระว่ายน้ำอยู่ตรงไหน อ่าแล้วแม่น้ำอยู่ตรงไหน แม่น้ำหันไปทางไหนโอ้โหแม่น้ำ
เดินตามชนะค่ะ
ครับ ว้าว
นอน
จะนอนเหรอ สบายไหมครับ
สบายครับ
สบายครับ
ถึงห้องแล้วนะคะ
รอนี่อะไรสนามหญ้าเหรอชนะกำลังทำอะไรอยู่ โห สวัสดีครับ
สวัสดี
เรากำลังจะมารีวิวในห้องกันใช่ไหมเปิดประตูมา เทเดน
มารีวิวได้ในห้อง
ว้าวนี่คืออะไร
ตอนนี้มีอ่างด้วย
อ่างด้วย
แล้วแล้วนี่ก็คือห้องห้องน้ำนะคะ
ครับห้องน้ำนะครับ โอเค
นี่ เปิดมาก็
แล้วมีอะไรอีก
เจอกับชักโครกเลยเตียงนอน
ล่ะ อันนี้เตียงนอนไหนลองนอนให้ดูหน่อย โอ้โหสบายไหมครับ
สบายครับ
หล่อแล้วตรงนั้นเป็นอะไรอ่ะ
ตรง ตรงนี้เป็นทางออกทางแรกที่เราจะมา
อ๋อเนี่ยแล้วตรงนี้เอาไว้ทำอะไรล่ะครับ
ตรงตรงนี้เป็นที่นอนเด็กค่ะ
ที่นอนเด็กเอาไว้ให้ชนะนอนเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราเปิดประตูออกไปจะเป็นอะไรไปดูกัน
สระว่ายน้ำ
อ่าขอมาเปิดไปดูเนาะ
อ่า
แตนแดนเฮ้ยใครอ่ะ เอ้ย เรากระโดดลงน้ำตรงนี้ใช่ไหมป๊า หรอสวยมากดูดิ
ตอนนี้เรามาถึงสระแล้วนะคะ
หรอโอ้โหแล้วชนะเล่นอะไรอยู่เนี่ย ดำน้ำอือ โอ้โห แล้วป๊าป๊าไปไหน เอ้ย
ไม่ได้ครับทุกคน
ป๊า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 ลอยแล้วล่อง ชนะชนะจะไปดูเรือเหรอ จะไปดูเรือเหรออ๋อไหนนำไปดิไปทางไหนดูเรือไปดูเออตรงนั้น อันนี้อะไรอ่ะเรือเหรอเรือเหรอ ว้าว
เอออยากยืนยืนตรงนี้ถ่ายรูปกับ
โต
ถือตรงนี้ถือตรงนี้
ยุคป้าป้าต้อง
เฮ้ย
ถือตรงนี้เราหิ้วเออ
ถืออย่างเงี้ยไปโรงเรียน
นี่ของชนะเมนูของชนะมาแล้วอยู่ในนี้ไหนลองไหนลองเปิดดูสิ
ถือตรงๆนะอย่าอย่าเอียงนะเราเอียง
ไหน
เดี๋ยวถือ
เดี๋ยวครับ
ลองเปิดดู
ไปโรงเรียนบ้างไหมเอาไหม
เออเอาออกทีละอัน
แต่ห้ามเอาของเล่นใส่เข้าไปนะ
อุ๊ยเดี๋ยวร้อนร้อน เดี๋ยวมามาช่วย
เนี่ยตอนคุณปู่คุณย่าไปโรงเรียนเนี่ยก็ถือปิ่นโตเนี่ยไปหรูแล้วถ้า
ว้า
เฮ
ปิ่นโต
้ย
วน่ารักจัง เลยเดี๋ยวมามาสิอุ้ยมีเค้กช็อกโกแลตด้วยข้าง
วาย
ลูกหน้าก็กินข้าวโรงเรียนแล้วนะ
ล่าง อ่ะ
อืม
น่ากินจังเลยอ่ะกินข้าว แกงเผ็ดเป็ดกรอบ ปีกไก่ เดี๋ยวเราสั่งหมูกระทะมารอก่อนนะ แต่มีเด็กกินแบบว่าไม่รอแล้วอ่ะ โอ้โหยเป่าก่อนนะลูกมันร้อน
ตามมาได้ไงเนี่ยคำมือคำหัว
ชนะ กินขนมก่อนนอนเหรอครับ
ครับ
โอเค ไปนอนได้ละ บ๊ายบาย